สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาเภสัชจากมหาลัยมหิดล และจุฬาลงกรณ์ ร่วมกับร้านอำพลเภสัช วันนี้จะมาให้ความรู้ทุกคนในหัวข้อเรื่อง โรคไข้เลือดออกอันตรายกว่าที่คุณคิด โรคไข้เลือดออกคืออะไร โรคไข้เลือดออกเกิดจากการติดเชื้อไวรัสเดงกี ซึ่งมีอยู่ สี่ สายพันธุ์ ได้แก่ ดี เอ็น วี วัน ทู ทรี และ โฟร์ โดยมียุงลายบ้าน ชนิด Aedes aegypti และยุงลายสวน ชนิด Aedes albopictus เป็นพาหะนำโรคที่สำคัญ จึงมักพบการระบาดของโรคในแถบประเทศร้อนชื้น และช่วงฤดูฝนของทุกปี การแพร่กระจายของโรคเกิดจากการที่ยุงลายตัวเมียไปดูดเลือดของผู้ที่มีเชื้อไวรัสเดงกี จากนั้นเชื้อจะเข้าไปฟักตัวและเพิ่มจำนวนในยุงลาย โดยเริ่มฝังตัวในเซลล์ผนังกระเพาะ แล้วเดินทางไปที่ต่อมน้ำลาย ทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อเมื่อยุงลายไปกัดคนอื่นต่อไป โดยจะมีระยะการฝังตัวในคนประมาณ สามถึงสิบห้า วัน กลุ่มเสี่ยงที่อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรง โรคไข้เลือดออกสามารถพบได้ในทุกช่วงวัย แต่มักพบบ่อยในเด็ก โดยส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ติดเชื้อไวรัสเดงกีจะมีอาการไม่รุนแรง และสามารถหายเองได้ภายใน สองถึงเจ็ด วัน แต่กลุ่มเสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากอาจเกิดโรครุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ มีดังนี้ หนึ่ง เด็กทารกและผู้สูงอายุ สอง หญิงตั้งครรภ์ สาม ผู้ที่เป็นโรคที่มีความผิดปกติของเม็ดเลือดแดง เช่น จี ซิก พี ดี หรือทาลัสซีเมีย สี่ ผู้ที่เป็นโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด ห้า ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหอบหืด โรคหัวใจขาดเลือด โรคไตวาย โรคตับเรื้อรัง เป็นต้น หก ผู้ที่รับประทานยากลุ่มสเตียรอยด์ หรือยากลุ่ม เอ็นเสด ซึ่งมีผลต่อการแข็งตัวของเลือด นะคะจะเป็นอาการและการดำเนินไปของโรคไข้เลือดออก โดยสามารถแบ่งระยะของการดำเนินโรคได้เป็น สาม ระยะ ได้แก่ ระยะไข้ ระยะวิกฤต และระยะฟื้นตัวค่ะ โดยระยะไข้นะคะ จะมีระยะเวลาประมาณ สองถึงเจ็ด วัน ผู้ป่วยนะคะ จะมีไข้สูงเกือบตลอดเวลา และมักมีไข้สูงกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส โดยไข้จะลดลงในระยะเวลา สามถึงเจ็ด วัน อาจมีภาวะตับโตและภาวะเลือดออกผิดปกติที่ไม่รุนแรง เช่น ผื่นหรือจุดแดงตามร่างกาย มีปริมาณเม็ดเลือดขาว และปริมาณเกล็ดเลือดที่ลดต่ำลง อาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น ปวดศีรษะ ปวดเบ้าตา ปวดกล้ามเนื้อ หน้าแดง คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง และเบื่ออาหาร เป็นต้น ต่อมานะคะจะเป็นระยะวิกฤต ระยะนี้นะคะจะมีระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง โดยผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกส่วนใหญ่จะเข้าสู่ระยะวิกฤตในวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด ของระยะไข้ ซึ่งเป็นระยะที่ไข้เริ่มลดลง ผู้ป่วยจะมีอาการซึม เหงื่อออก มือเท้าเย็น ชีพจรเต้นเบาแต่เร็ว ปวดท้องโดยเฉพาะบริเวณใต้ชายโครงขวา ปัสสาวะออกน้อย อาจมีเลือดออกง่าย เช่น มีเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด และอุจจาระมีสีดำ เป็นต้น ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการอาจพบว่ามีปริมาณเกล็ดเลือดที่ลดต่ำลงมาก และเนื่องจากเป็นระยะที่มีการรั่วของพลาสมาออกนอกหลอดเลือด จึงอาจทำให้มีเลือดข้นมากขึ้น ในบางครั้งอาจมีความรุนแรงมากจนทำให้ผู้ป่วยเกิดภาวะเดงกีช็อกและถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นระยะฟื้นตัว ระยะนี้นะคะจะกินระยะเวลาประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ในระยะนี้จะพบว่าผู้ป่วยสามารถปัสสาวะออกได้เพิ่มขึ้น มีความดันโลหิตคงที่ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ผู้ป่วยในระยะนี้จะมีอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เช่น มีความอยากอาหารมากขึ้น รู้สึกสบายตัว ชีพจรเต้นแรงขึ้นแต่ช้าลง ปริมาณเม็ดเลือดขาวและปริมาณเกล็ดเลือดเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยบางรายอาจมีผื่นแดงคันที่บริเวณผิวหนัง และมีจุดเลือดออกเล็กๆตามตัว ผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่บางรายอาจมีอาการอ่อนเพลียต่อไปในอีกระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ หลังจากที่เข้าสู่ระยะฟื้นตัวค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวินิจฉัย ดับเบิลยู เอช โอ ให้เกณฑ์การวินิจฉัยผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกเดงกี ต้องมีลักษณะอาการและผลตรวจทางห้องปฏิบัติการร่วมกัน สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง มีอาการไข้เฉียบพลันและสูง ร้อยสองถึงเจ็ด วัน สอง มีภาวะเลือดออกผิดปกติ เช่น เลือดออกบริเวณผิวหนัง ได้แก่ ผลทดสอบด้วย Tourniquet Test เป็นผลบวก มีจุดเลือดออก มีจ้ำเลือด หรือมีเลือดออกบริเวณเยื่อเมือก ได้แก่ เลือดออกตามไรฟัน เลือดกำเดาไหล อุจจาระมีสีดำ และประจำเดือนมานอกรอบ หรือมามากกว่าปกติ สาม มีภาวะตับโต หรือมักกดบริเวณใต้ชายโครงขวาแล้วเจ็บ ปวดท้อง หรืออาเจียน สี่ มีการเปลี่ยนแปลงทางห้องปฏิบัติการทั้งสองข้อ ได้แก่ ตรวจพบเกล็ดเลือดต่ำ และมีหลักฐานการรั่วของพลาสมา ได้แก่ ภาวะเลือดข้นขึ้น ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการทดสอบด้วย Tourniquet Test Tourniquet Test คืออะไร Tourniquet Test เป็นวิธีการทดสอบที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรคไข้เลือดออกในระยะแรก หรือก็คือไข้น้อยกว่า สาม วันได้เป็นอย่างดี ควรทำในผู้ป่วยทุกรายที่สงสัยการติดเชื้อไวรัสเดงกีค่ะ วิธีการทดสอบ Tourniquet Test แบบง่ายๆ มีดังนี้ หนึ่ง ใช้สายยางพันรอบท่อนแขนส่วนบน ให้เส้นเลือดดำที่ต่ำจากบริเวณที่รัดโป่งพอง และไม่รัดแน่นจนเกินไป สอง รอจนกระทั่งไม่สามารถคลำชีพจรที่แขนข้างที่ถูกรัดได้ สาม รัดสายยางค้างไว้ ห้า นาที แล้วคลายออก สี่ หากพบจุดเลือดออกมากกว่าหรือเท่ากับ สิบ จุดต่อตารางนิ้ว แสดงว่าผลการทดสอบเป็นบวกค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการรักษา เนื่องจากยังไม่มียาต้านเชื้อไวรัสที่มีฤทธิ์เฉพาะกับเชื้อไวรัสเดงกี การรักษาตามอาการจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยสามารถปฏิบัติตัวเบื้องต้นได้ดังนี้ กรณีมีไข้สูงหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ สามารถใช้ยาพาราเซตามอลร่วมกับการเช็ดตัวลดไข้ โดยห้ามใช้ยาในกลุ่ม เอ็นเซด เช่น แอสไพริน หรือไอบูโปรเฟน เพราะจะทำให้เลือดออกรุนแรงมากขึ้น สอง กรณีที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่รุนแรง สามารถใช้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ร่วมกับการจิบน้ำเกลือแร่หรือน้ำผลไม้บ่อยๆ เพื่อบรรเทาอาการอ่อนเพลียและเสียน้ำได้ค่ะ นอกจากนี้ควรสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันภาวะเดงกีช็อก ซึ่งสามารถพบได้ในผู้ป่วยบางรายเพียงร้อยละยี่สิบห้าของผู้ป่วยผู้ใหญ่ที่เป็นโรคไข้เลือดออกเดงกี โดยระยะช็อกส่วนใหญ่จะเกิดพร้อมๆกับช่วงที่ไข้ลด หากมีอาการดังต่อไปนี้ให้รีบไปพบแพทย์โดยทันที หนึ่ง ความดันโลหิตต่ำ หน้ามืดจะเป็นลม เวียนศีรษะ สอง ชีพจรเต้นเร็วและเบา สาม มีภาวะเลือดออกรุนแรง สี่ ผิวหนังเย็นซีด ห้า ปัสสาวะลดลง หก สับสนกระสับกระส่าย หรือระดับความรู้สึกตัวลดลง เจ็ด คลื่นไส้อาเจียน และปวดท้องบริเวณชายโครงขวามาก การป้องกัน ในปัจจุบันการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกนั้น จะแนะนำให้ฉีดเฉพาะในรายที่เคยมีประวัติการติดเชื้อไวรัสเดงกีมาก่อน เพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำในสายพันธุ์อื่น เนื่องจากการติดเชื้อครั้งที่สองมักจะมีอาการรุนแรงกว่าครั้งแรก โดยทั่วไปวิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่ดีที่สุด คือการป้องกันไม่ให้ถูกยุงลายกัด ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ควรสวมเสื้อผ้าที่มิดชิด นอนในมุ้งแม้ในเวลากลางวัน ใช้ยากันยุงหรือยาจุดกันยุง กำจัดแหล่งเพาะยุงในบ้านรวมทั้งบริเวณรอบๆบ้าน เปลี่ยนถ่ายน้ำในภาชนะที่น้ำขังทุกเจ็ดวัน เช่น แจกัน กระถาง เลี้ยงปลากินลูกน้ำในอ่างบัวหรือแหล่งน้ำอื่น ปิดฝาโอ่งหรือภาชนะอื่นๆให้มิดชิด หรือใส่ทรายเคมีกำจัดลูกน้ำในภาชนะที่เก็บน้ำไว้ใช้ สรุปนะคะ โรคไข้เลือดออกนั้นสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย ซึ่งมีอาการสำคัญคือ ไข้สูง และผื่นหรือจุดแดงตามร่างกาย แม้ส่วนใหญ่ผู้ที่ติดเชื้อจะมีอาการไม่รุนแรง และสามารถหายเองได้ แต่ก็ควรติดตามอาการอย่างใกล้ชิด หากมีภาวะเลือดออกรุนแรง เช่น ความดันโลหิตต่ำ ปัสสาวะน้อย มือเท้าเย็น ร่วมกับไข้ลดลง ควรรีบไปหาหมอทันที โดยวิธีการป้องกันไข้เลือดออกที่ดีที่สุด คือการป้องกันไม่ให้ถูกยุงลายกัดนั่นเองค่ะ